โอเค
ได้นะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะฮะ Civic FC ลำนี้ปีที่แล้วนะฮะปี 2020 นะฮะมาจัดชุดเซ็ตโปร โชคนะฮะ EMOTECH เป็นตัวใหม่เลยตัวนี้ปรับความหนืดได้ถึง 32 ระดับนะฮะ เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้วเรามาชมกันเลยนะครับว่า ขับดีขนาดไหนขับนุ่มขนาดไหนในการแต่งสไตล์ wichienramyangyont สาขาสุรินทร์เดี๋ยวเรามารอชมคลิปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวโฟกัสมาที่โช้คได้หนึ่งฮะ นี่ โช้คตัวนี้งบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทนะฮะสไลด์กระบอกได้นะฮะสูงต่ำได้ ปรับได้32ระดับตัวนี้ก็จะมีกระบอกโช้คแล้วก็จะมีสปริงให้ด้วยนะครับผมก็ปรับขาตัดปรับเกลียวได้ ก็ถ้าใครสนใจนะฮะ สอบถามราคามาได้กับทางเพจร้าน wichienramyangyont สาขาสุรินทร์เลยนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามว่าจะขับดีขนาดไหนหลังติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะฝากด้วยครับ นี่กำลังตั้งศูนย์อยู่นะครับเดี๋ยวเรามารอชมพร้อมๆกันเลยนะครับว่า feeling ที่ได้ในรถคันนี้นะฮะจะมีความนุ่มนวลขนาดไหนแล้วก็จะมีความแข็งกระด้างขนาดไหนเดี๋ยวเราจะมาพาทุกท่านนะฮะเข้ามา ชมพร้อมๆกันว่าโช้ค EMOTECH เนี่ยตอบโจทย์กับคุณไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเรามารอชมกันว่า เราจะมาลองขับกันว่า feeling ที่เราใช้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนไงก็ขอฝากติดตามเราไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไม่ใช่มือโผล่นะไม่ใช่ นี่นะฮะวันนี้เราก็จะทำการลอง
เดี๋ยว
กดแล้ว เล่นยังเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
โอเค วันนี้นะฮะก็เรามาทำการลอง Civic FC นะฮะปี 2020 นะฮะเดี๋ยวรอดู โอเคไหมฮะว้าวว้าวว้าวฮะคันนี้ครับ สุดยอดฮะ EMOTECH ราคาไม่แรงฮะ 17,500 บาทพร้อมติดตั้ง feeling ที่ได้ตอบโจทย์ครับ ตัวนี้นะฮะจากชุดโช้ค EMOTECH นะฮะ เป็นตัวสไลด์กระบอกนะฮะก็ตัวนี้ปรับได้ 32 เบอร์ คือปรับ feeling นะฮะตอนนี้เราลองแล้ว test แล้ว ปรับไปที่หนืดสุดเพราะว่ากระชับ หนึบนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันมั่นคงมากกว่าเดิมนะแล้วอัตราเวลาจังหวะเราเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรู้สึกว่ารถจะมีการตอบสนองช่วงล่างจะตอบสนองได้ดีมากนะก็อย่าลืมนะฮะท่านใดที่กำลังมองหาโช้คดีๆสักหนึ่งชุดนะฮะขอแนะนำ ทุกท่านนะฮะเข้ามาได้ที่บริษัทwichienramyangyontตั้งหลักจากแจ็คดูโฮมนะฮะเรามีทีมงานที่ช่วยให้คำปรึกษาก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อ อยากแนะนำก่อนว่าก่อนที่ท่านจะมาถามเราให้ท่านตั้งงบประมาณมาก่อนว่าต้องการประมาณไหนซึ่งเรามีงบประมาณที่จัดได้ทุกงบจบได้ทุกคันครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ